แล้วอืม
อะเมื่อกี้เห็นน้องนัทใช่ไหมกำลังท้องอยู่เป็นว่าที่คุณแม่
ค่ะ อืม อืม
มาต่อกันที่ว่าที่คุณแม่อีกหนึ่งคนที่ก็สวยไม่แพ้กันเลยจ้ะไอซ์
ค่ะ
อภิษฎาของเราตอนนี้ท้องได้เท่าไหร่สี่เดือนโอ้โหแต่ว่าหน้าท้องนางยังแบนอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็ไปลั้นลาอยู่ที่อเมริกากับคุณสามีนู่
โอ้จริง จริงท้องแบนราบมาก ค่ะ กลับมาแล้วเออล่าสุด
นอ่า คุณผู้ชมค่ะงานนี้เพื่อนดารารุ่นน้องอย่างสาวแซมมี่เนี่ยเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าพี่สาวกลับมาแล้วเด้ออ่ะ
ค่ะ
จ้า
แล้วก็แอบอิจฉาพี่ไอซ์อยู่เหมือนกันนะแล้วก็ได้มีการ
เออ อุ๊ยสวยนะ
วิดีโอคอลหาการยินดีเรื่องที่พี่ไอซ์เนี่ยตั้งท้อง
สวยจริงอืม ค่ะ
แล้วก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่เลยว่าเฮ้ยพี่
อืม
ท้องสี่เดือนแล้วแต่ทำไมหุ่นยังดีอยู่เลยอ่ะดูสิ
ตอนแถลงข่าวกับตอนนี้เท่ากันน่ะ งงไหมสี่เดือนเออ
ใช่นี่งงมาก ส่วนเรื่องข่าวดราม่าเนี่ยแซมมี่บอกว่าไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะเพราะคิดว่าพี่สาวเนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็ลุ้นอยากจะเห็นหน้าหลานลูกครึ่งแล้วว่าจะออกมาหน้าตาจิ้มลิ้มขนาดไหนอย่าว่าแต่แซมมี่เลยพวกเราก็ลุ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากเห็นมากนะคะตอนนี้เนี่ยพี่ไอซ์ก็บินกลับมาเมืองไทยแล้ว
จริง ค่ะ
ลุยทำงานแบบรัวๆก่อนที่จะ
อืม
plan บินไปคลอดลูกที่บ้านเกิดสามีที่ไหนรู้ไหม
อ๋อเหรอที่ไหนคะ?
ที่ไหนจ๊ะ
ฝรั่งเศ
อ๋อ
ว้
สคุณผู้ชม
เลิศ
าว
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสาวแซมมี่กันหน่อยค่ะ
นางก็ไป vacation ของนางเราก็ไม่อยากแบบรบกวนไงนางก็แต่เราก็ติดตามทางรูปทาง Instagram ก็ก็ happy นะ ก็ยังไม่ได้คุยกับนางส่วนตัวแต่คือคุยคุยกับนางตอนที่มีข่าวว่ามีน้อง เราก็เลยแบบ video call ไป congrats แค่นั้นเองพี่ไอก็ไม่ต้องห่วงเลย happy ดี
ค่ะ คือเขาจะไปอยู่นู่นยาวเลย
อืม เออเหมือนตอนนี้จะกลับมาแล้วนะคะนะเริ่มกลับมาทำงานแล้วท้องสี่เดือนอ่ะเรากินข้าวหนึ่งมื้อยังท้องยังใหญ่กว่าเขาแล้ว <laughs> ตอนนี้
แซมมี่ทุกคนคิดเหมือนกันหมด
ใช่ไหมพี่ไอเขาแบบหุ่นแบบคือเป็นคนบางอยู่แล้ว แล้วนางก็ออกกำลังกายหนักด้วยไงก็เนี่ยค่ะ ตัวอย่างที่ดี <laughs> ก็รอหลานลูกครึ่งเนาะแล้วก็อยากอยากแบบอยากเห็นหลานแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ไอซ์แต่เชื่อว่าพี่ไอซ์แบบเป็นคนที่จัดการอะไรในชีวิตได้ดีอยู่แล้วอะ
คือเข้าใจที่แซมมี่ตอบนะเพราะว่าจริงๆอ่ะชีไอซ์เธออยู่ใน
ค่ะ
ค่ะ
วงการบันเทิงมานานโดนข่าวมาสารพัดทุกรูปแบบเรื่องแค่นี้รับมือได้อยู่แล้ว
จริง อืม ถูกต้องค่ะ คุณผู้ชมเห็นแซมมี่สวยไหมคะ?